นี่นะครับ มงคลแม่หนังสือมงคลแม่ร้อยเก้าบทความนะครับ ที่ลุงนันพลงวัด โปรโมทเอาไว้อยากให้เพื่อนๆช่วยแชร์ให้ไปถึงสำนักพิมพ์หน่อยนะครับเพื่อลุงนันจะได้เอาไว้ ให้ไปจำหน่ายเพื่อจะได้มีเปอร์เซ็นต์เอาไว้กินยามแก่ เพราะว่าลุงนันประสบปัญหาแก่ก่อนรวยดูหน้าตาลุงนันแสดงความจริงใจกันเลยครับนี่แก่แล้ว เพิ่งไปตักน้ำให้วัวมาแดดร้อนช่วงนี้สู้แดดไม่ไหวลุงนันก็ต้องหารายได้ อาศัยความเป็นคนช่างคิดช่างเขียนนี่รูปภาพ คุณแม่ของลุงนันนะครับ เราก็จะใครมีคุณแม่ประทับใจบทภาพไหนก็เอาติด เอารูปภาพถ่ายมาตรฐานมาติดไว้หน้าหนังสือไว้ให้คิดถึงคุณแม่ของเรานะครับ ด้านหลัง ตอนที่ลุงนันสมัยเป็นหนุ่มๆบวชนะครับนี่ บวชเห็นพัดชัดหรือเปล่าครับตอนนั้นถ้าทางใครดูแล้วก็ว่าอุ้ยลุงไม่น่าสึกมาเลยนี่ถ้าทาง ถ้าทางจะเป็นเหมือนอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเกจิอาจารย์แต่ลุงนันก็สึกมาแล้ว สึกแล้วก็ไม่บวชบวชแล้วว่าจะไม่สึกสึกแล้วไม่บวชครับ นี่แหละครับลุงนันอยากจะให้โฆษณานิยายลุงนันน้อย เราเอาถ่ายรูปภาพบทของแม่เราที่ประทับใจมาติดไว้ลุงนันก็จะทำเป็นลวดลายหนังสือร้อยเก้าบทความมงคลแม่นะครับ นี่คุณยายวันแม่ของลุงนันสมัยท่านไปจำศีลภาวนาอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ นี่ครับเจดีย์ประทับใจแล้วก็ อยากให้ เพื่อนๆช่วยแชร์ไปถึงสำนักพิมพ์หน่อยเพราะลุงนันไม่มีความรู้เรื่องการส่งการทำออนไลน์อะไร ก็ได้เปอร์เซ็นต์เล่มละห้าบาทสิบบาทพอได้อยู่ได้ไว้ กินยามแก่ลุงนันก็พอใจแล้วครับเพราะว่าลุงนันประสบปัญหาแก่ก่อนรวยนะครับ <laughs> ตามที่รัฐบาลบอกโอ้ลำบาก จบป สี่ เงินเดือนของลุงนันตอนนี้ก็ แค่หกร้อยบาทคนรวยอีกสามร้อยแค่เก้าร้อยก็พอถูไถไปได้นะครับ ทำไร่ทำนาไปเพราะว่าช่วงนี้กำลังวังชาหมดแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนฝูงช่วยแชร์ลุงนันหน่อยครับ